สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่เจ๊น้อยกับแมวจี๊ดนะคะ ว่าวันนี้ขี้เกียจไปหาหนูก็เลยมาเล่นกับจิ้งจกค่ะทุกคน โอ้ มันมีตัวเนื้อโอ้เจ๊ยังไม่เห็น เจ๊ยังไม่เห็น <laughs> อ๋อถ้าเจ๊เห็นเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย เล่นเฉยๆเล่นเฉยๆไม่เอาให้ตุย ไม่เอาให้ตุยละค่ะ เล่นเล่นนิดๆหน่อยๆพอสนุกแค่นั้นเองนิดเดียว ไม่ให้ตุยนะคะ ทุกคน เจ๊ไม่ให้ตุย แต่เจ๊ก็เอาไป โอ้แต่อ๋อไม่ตุย โอ้ย จี๊ดบ่ตุยจังไดเบิ่งหางมันหลุดแล้วนั่นน่ะโว้ย ไปไปบ่ต้องเล่นแล้วบ่ต้องเล่นแล้วโอ้ยอย่าบ่ต้องเล่นบ่ต้องเล่นแล้ว ไปไปออกไปออกไปวู้ยซื้อที่นอนมาให้ไปนอนเลย ไปนอนเล่นเลยจี๊ดอ๋อเจ๊นอนนอนนานแล้วอ่ะ เล่นนิดเดียว อ้าว ว่าแล้ว นี่ จากที่เล่นเมื่อกี้นี่พี่น้อง บาดนี่มานอนอ่อนเจ้าของบาดที่นี่เบิ้งนี่ วิธีบ่ให้ขนแมวติดพี่น้อง นี่ นี่ไง นี่ วิธีบ่ให้ขนติดเสื้อผ้าเจ้าของ <laughs> นี่ เอาอันตะกร้ามาแบกเลยหมองรับเล็บแมวพี่น้องเอ้ยแมวมาขนาดวะบุ้ยได้หมองนางอย่างดีเลยจี๊ดชีวิตคือคักแถวะเกิดเป็นแมวจี๊ดนี่เอ้ยโอ้มันหนักอยู่เด้อจี๊ด <laughs> เทิงตะกร้าเทิงตะกร้าเจ๊นิดหน่อยนิดหน่อยเจ๊นิดหน่อย ขอนิดหน่อยนานๆนานๆนานๆจะได้หนุนแขนที ขอนิดหน่อยนะเจ๊นะจะหลับอยู่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งโอ้ยเจ้าของกันหนักคือกัน นี่อ๋อเจ๊เจ๊อ๋ออ๋อจะประหยัดค่าอาหารหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยอย่าดูกล้องอย่าดูกล้องดูแมวเจ๊ดูแมวเจ๊เดี๋ยวแมวตุย <laughs> เกือบตุยแล้วเราช้าไปเนี่ยตุยแน่เลยเจ๊มานั่งดูกล้องกันเนี่ย จะดูกล้องมากนะเจ๊นะ ดูแมวด้วยแหมเป็นไงค่ะทุกคนเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เจ๊น้อยกับแมวจี๊ดด้วยนะคะ <laughs> นี่ ว่างๆว่างๆทุกคนว่างๆวันนี้เจ๊ว่างมาโชว์ที่ลับเล็บแมว จี๊ดชอบจริงๆเลยเนี่ยมันพอดีตัวเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะโชว์อันใหม่ให้ดูนะคะ นี่ขนไม่ติดเสื้อผ้าเจ้าของเลยนะคะทุกคน ไม่มีติดเลยขนอยู่ในตะกร้าทั้งหมดเลย นี่ที่นอนแมว ลับเล็บในตัว บ๊ายบาย